แค่ต้องแซะเขาจะตอนเนี่ยแต่ต้องขวาเข้ามาตอน
นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่มั้ง เดี๋ยวบอกกล้องมา กล้องต่อ ต่อต่อต่อ นี่ต่อนี่อันละ เดี๋ยวดิ โอ้โอ้ ลองหาต่อหันอยู่นะ ลองลงพอ
ที่ลงเลย
ขณะนี้ปลาเข้าตอครับผม เข้าตอด้านหน้านิดนิดเดียวครับ
หันหันต่อมีต่อ
และแล้วเธอพยายามดิ้น
นี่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 
แล้วก็หลุดออกจากตอพอดีครับ ถึงเวลาเย่ออีกครั้ง
เยอะมากเลย เยอะ โอ้
ปลายังสู้อยู่ครับ ยังสู้ยังไม่ยอมอ่อนครับ
ลงมาเลย ไปหาต่อฮะ
เฮงอะไร
อืมโอ้
หน่อยอ่ะ
อยากเนี่ยจุ่มละสวิงจุ่ม โอ้ โอ้
แปดมี แน่นอน มันอยู่ที่คน
จุ่มละจุ่มสวิงละ
มันอยู่ที่คน
และแล้วก็เสร็จหัวล้าน
มาแล้ว
ตามเคย
เพีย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 
มันอยู่ที่คนผีเขาจะก็
นะครับ นะครับ
นี่ไง
ไอ้ลูกยำเช้านะครับ ลูกยำเช้านะครับ ครับ เพียมาแล้วครับ